เป้าหมายของช่อง คือนิพพานในชาตินี้ อันนี้ต้องขอ ย้ำกับวัตถุประสงค์ในการทำช่องของหลวงพ่อก่อนว่า หลายคนที่เข้ามาติดตามอาจจะติดตามมานานแล้วหรือว่ามาติดตามใหม่ก็แล้วแต่นะก็อยากจะ ให้เข้าใจว่าเอ้าทำไมหลวงพ่อถึงเน้นธรรมะที่จะมาจากการปฏิบัติ เพราะว่า หลวงพ่อได้ไป ไปศึกษาไปอ่านไปฟังมา ได้เห็นรูปแบบรูปทางมาแล้วแต่ว่าคราวนี้เนี่ยพอนำไปปฏิบัติแล้วมันจะ มันจะเกิดอีกภาพหนึ่ง มันไอ้ที่เราอ่านเราฟังมันมันมันอยู่ในความคิด มันไม่ได้เกิดจากความเห็น จึงจะต้อง จิตเนี่ยมันต้องการคือมันมันมันจะต้องเปลี่ยนนิสัยจากจากการคิดเนี่ยอันเดิมเนี่ยคืออวิชชาปัจจยาสังขาราเนี่ยมันมันต้องมาเห็น คือมันเป็นวิชา คือมันต้องเห็นแล้วก็เขาเรียกว่าเห็นแจ้งคือวิมุตติเป็นวิชาและวิมุตติอย่างเงี้ย อาจจะใช้ศัพท์ บาลีผสมไปด้วยเนื่องจากว่ามันไม่มีคำที่จะมาจำกัดความซึ่งหลวงพ่อเองก็จะพยายามอธิบายในเรื่องของไอ้ตัว ภาษาบาลีที่เอามาใช้ และมันไม่ตรงกันมันจะไม่ตรงกันกับไอ้ ที่เขาแปลกันไว้นะมันก็เลยจะมีปัญหาสำหรับผู้ที่ไปเรียนบาลีจากสายการ พวกไวยากรณ์พวกอะไรพวกนั้นนะ ซึ่งก็อาจไม่ตรง แต่ว่า สิ่งที่เล่าไว้ใน ช่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นธรรมะที่ได้ รับการฟังการคิด แล้วก็เอาไปปฏิบัติซ้ำแล้วจนจนเห็นภาพว่าเออมันไม่ตรงมันไม่ตรงอย่างไร หลวงพ่อก็อธิบายไว้ในหลายๆแง่หลายมุมก็อยากจะให้ ผู้ติดตามได้เข้าใจในวัตถุประสงค์บางทีอาจจะเอ๊ะทำไมไม่พูดเรื่องความดีความชั่วบุญบาปอะไรเนี่ยก็พูดแต่ว่ามันมันน้อยอ่ะมันมันก็มีความจำเป็นนะไอ้ไอ้พวกไอ้บุญบาปไอ้พวกเนี้ยการทานกันอะไรเนี่ยก็หลวงพ่อจะกลับลงไป <laughs> ลึกลงไปอีกทีหนึ่งแต่ว่าอยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่าการปฏิบัติธรรมนั้นน่ะเพื่อจะให้ได้ผล ในการนิพพานในชาตินี้เนี่ยคือจะต้องเข้าใจในสิ่งนี้ เพราะตอนที่หลวงพ่อปฏิบัติเนี่ยมันไม่มีช่องไหนที่เขาจะมาอธิบายเรื่องพวกนี้นะมีแต่เน้นเรื่องการทำดีการทำชั่วเรื่องการทำบุญ การทำทานหรือไม่ก็การทำสมาธิ เพื่อจะให้มัน คือการทำสมาธิเนี่ยมันเป็นแค่วิธีการมันเป็นแค่กระบวนการ คุณถ้าคุณยังไม่เข้าใจหรือว่ายังยังไม่เห็น ยังไม่เห็นธรรมะยังไม่เห็นธรรมเนี่ยมันก็ยังจะต้องแสวงหา หลายคนอาจจะ ปฏิบัติมาหลายปีแต่ว่าก็ยังไม่ไม่เห็นว่ามันก้าวหน้ายังไงเนี่ยเพราะนี้เพราะเรายังยังไม่เข้าใจมันก็จะไปข้ามสังโยชน์สังโยชน์ไอ้ที่เป็นศีลพัตตปามาสไม่ได้ข้ามไอ้ตัววิจิกิจฉาไม่ได้ คนที่ยังไม่ฟังและปฏิบัติเลยเนี่ยมันก็จะไปข้ามวิจิกิจฉาไม่ได้เพราะว่าพอเหตุมันเกิดขึ้นมาคุณก็จะจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ <laughs> จะไม่รู้ว่าจะสังเกตยังไงจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรอันนี้คือคือปัญหาสำหรับผู้ที่ไม่ฟังและไปปฏิบัติเลยนะคุณจะข้ามสังโยชน์สามไม่ได้ นะ อ่าคุณอย่าไปคือสังกายทิฏฐิเอ่อสังกายทิฏฐิคือคุณต้องแยกกายกับจิตคือมันต้องให้เห็นภาพว่าไอ้ไอ้กายกับจิตเนี่ยมันคนละอย่างกันนะ มันจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเมื่อคุณปฏิบัติไปเขาเรียกว่ามัน เอ่อมันลุ่มลึกลงไป <laughs> การปฏิบัติเนี่ยมันจะลุ่มลึกลงไปตามลำดับนะ หลายคนอาจจะอยากปฏิบัติให้มันฉับพลันอย่างให้มันเกิดนะฟังจากไอ้ทั้งเซนเขาก็พูดว่าโอ้ปฏิบัติปุ๊บเนี่ยมันบรรลุฉับพลันอันนั้นเขาปฏิบัติมาระดับหนึ่งแล้วจนมันเหมือนกับน้ำมันจะล้นแล้วอ่ะแล้วเขาไปหยดน้ำหยดสุดท้ายหยดปึ้งมามัน เต็มพอดีมันล้นออกมาอย่างเงี้ยมันมันล้นออกมาแล้วอย่างเงี้ย อันนั้นคือเขาล้นเขาปฏิบัติจนล้นมาแล้วอาจจะเป็นการปฏิบัติในชาตินี้หรือว่าอยู่ในจิตเดิมเขามีอยู่แล้วเขาเป็นวาสนาเดิมเขาเขาทำอยู่แล้วอันนั้นเขาเขาก็สามารถที่จะบรรลุฉับพลันอะไรกันก็ได้ แต่ว่าปัญหามันไม่อยู่ที่เขาเนี่ยมันอยู่ที่เราเนี่ย ว่าเราเนี่ยมันมันบรรลุจริงหรือเปล่า หลายคนก็เห็นสภาวะธรรม ว่าจิตว่างอย่างนั้นอย่างนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะบางครั้งก็ บอกว่ามันมีความสุขสบายมีคิดอะไรก็ว่าไปแต่โดยเฉพาะ ผู้ที่ใช้ เอ ไอ เนี่ยช่องที่ใช้ เอ ไอ ในการรวบรวมข้อมูลจากครูบาอาจารย์มาเนี่ยก็พูดได้เป็นตุเป็นตะว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย <laughs> แต่ว่าสภาวะที่เป็นเป็นจริงๆเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นตรงๆอย่างนั้น จะสังเกตเห็นจากการที่หลายคนมา อธิบายธรรมะเนี่ยจะต้องอุปมาเรื่องนั้นอุปมาเรื่องนี้มันเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับอย่างนั้นมันเป็นอย่าง คือตัวตรงๆมันไม่เป็นอย่างนั้นน่ะมันเหมือนกับ อย่างที่ของหลวงพ่อเนี่ยก็ที่มันชัดเจนมากก็คือเรื่องของไอ้การตาบอดคำช้าง คือแต่ละคนก็จะมีมุมมองของแต่ละคนอ่าไม่เหมือนกันบางคนที่เห็นงวงอ่าก็นึกว่าไอ้งวงนี่แหละเป็นช้าง เอ่อคนเห็นขาก็นึกว่าขานี่แหละเป็นช้างอะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าหากว่าใครจะเห็นจริงๆก็ต้องเข้าไอ้ไปถึง ไปไปไปถึงสภาวะธรรมแล้วคุณจะเห็นสภาวะของจริงๆว่าไอ้ตัวธรรมะมันคืออะไรยังไงมันมันพ้นทุกข์ได้ยังไงอ่าความหมายเป็นอย่างนี้นะ สิ่งที่จะเอ่อเน้นย้ำก็คือ ต้องเปลี่ยนนิสัยของจิต จิตของเราเนี่ยมันจะมีนิสัยเป็นพอผัสสะปุ๊บมันก็จะคิดมันจะคิดมันจะคิดก็เรียกอวิชชาปัจจยาสังขารา เมื่อเราเมื่อเรามีอวิชชาคือเราไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้ว่ามันเป็นคิดอ่ะ เราเห็นความคิดเนี่ยมันถึงจะออกจากความคิดมาแต่ว่ามันที่เห็นมันออกมันออกมาทันทีมันเห็นแล้วมันจะเห็นเป็นภาพซึ่งเราจะต้อง เอ่อเห็นเป็นมันเขาเรียกว่าอโลโกอโลโกที่ว่ามันแจ้งสว่างมันไม่ใช่ปิตินะ เห็นเห็นคำว่าเห็นสว่างเห็นแจ้งหรือว่าเห็นวิมุตติเนี่ยมันมันไม่ใช่เหมือนกับที่ไปนั่งสมาธิแล้วเข้าไปแล้วเห็นแสงสว่างจ้าออกมานั่นน่ะมันเป็นการปรุงของจิตอันนั้นน่ะการเห็นแจ้งสว่างคือเห็นชัดเจนลงไปว่าโอ้ยกายกับจิตเนี่ยมันเป็นมันเป็นคนละอันกันเนี่ยก็เรียกว่าสักกายทิฏฐิเราสามารถจะแยกอ่ามีความเห็นว่ากายกับจิตมันคนละอย่างกันแล้วนะ อ่ามันไม่ใช่ของเรานะ อ่าแล้วคุณก็จะไม่สงสัยว่าเออวิธีทำวิธีปฏิบัติเนี่ยมันมันถูกต้องแล้ว อ่าคุณก็ปฏิบัติได้ถูกก็คือสีวะสีวะพัตตปามาสนี่คือกรณีที่คุณเข้าไปเห็นธรรมนะ คุณก็ไปเห็นเห็นธรรมะว่าโอ้มันเกิดดับเป็นอย่างนี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปมันเป็นอนิจจังมันเป็นทุกขังเป็นอนัตตาคุณเห็นด้วยด้วยด้วยจิตของคุณเองมันมันถึงจะเปลี่ยนนิสัยของมันได้ ถ้าหากว่าอย่างนั้นมันก็จะเป็นวิปัสสนูก็คือมันยังอยู่ในความคิดเดี๋ยวคุณก็จะคิดเอาว่าโอ้อันนี้มัน มาอย่างนี้คุณก็ปรุงแต่งว่ามันเป็นอันนั้นนี้มันจิตก็ปรุงให้คุณไปคุณก็เชื่อมันไปบางคนได้ยินเสียงในหูว่าโอ้คุณบรรลุธรรมแล้วอย่างนั้นคุณเป็นโสดาบันคุณเป็นอะไรก็ว่าไปไอ้ไอ้ที่มันไป ไอ้พวกอย่างนี้เนี่ย อ่า ไอ้พวกที่เสียงหรือว่าพวกที่คุณเนี่ยมันเป็นเรื่องการคิดตัวเองไปทั้งนั้นเลยนะไม่เกี่ยวเอง ถ้าคุณเห็นนะคุณจะเออมันมันอธิบายค่อนข้างจะยากอยู่ถ้าคนคนเข้าไปเห็นจริงๆแล้วนะ มันก็อธิบายได้ตามภาษาของแต่ละคนที่มีประสบการณ์นั่นแหละก็นั้นก็หลวงพ่อก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะเป็นประสบการณ์ในประสบการณ์ที่จะออกออกมาให้สำหรับผู้ที่ ปฏิบัติธรรมมาสักระยะหนึ่งแล้วนะอ่านี่ขอย้ำว่าคือคุณจะต้องทำอานาปานสติเป็นคือคุณต้องกรรมฐานกรรมฐานเป็นน่ะไม่ว่าจะเป็นเดินจงกรมนั่งสมาธิอ่าหรือคุณเห็นธรรมะในระดับหนึ่งแล้ว คืออย่างน้อยก็แยกกายกับจิตออกจากกันว่าโอ้อันนี้รู้สึกว่าเออนี่คือกายนะ กายคือไอ้เย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ย เนี่ยนี่คือจิตนะจิตนี่คือความคิดความชอบความไม่ชอบเวทนานี่นิวรณ์ความง่วงเหงาหอนอนเราว่าไปนะคุณต้องแยกอันนี้ออกได้ในจิตของคุณแล้วนะคุณถึงจะสามารถจะต่อยอดจากไอ้สิ่งที่หลวงพ่อเป็นได้ คราวนี้ ของหลวงพ่อเองเนี่ยอยากจะ ขอให้ผู้ที่ ฟังเนี่ยนะได้ ได้พยายามฟังให้หมดว่าบางทีมันไม่สามารถที่จะสรุป ได้ในอันเดียวหรอกแต่ว่าพยายามที่จะเอาตัวหนังสือออกมา ให้มันเป็นตามสมควรนะบางทีก็ใส่บาลีบ้างบางทีก็ไม่ใส่บ้างเพื่อจากว่าจะให้ผู้ที่ไม่รู้บาลีได้เข้าใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ผู้รู้บาลีบางทีก็พอเราแปลมาเป็นภาษาไทยก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ขั้นตอนไหนก็เลยใส่บาลีลงไปด้วยก็มีนะอันนี้ก็คือขอให้เข้าใจในในในสิ่งนี้นะส่วนท่านใดที่ สงสัยและอยากจะถามเนี่ยให้ให้ทำไว้ที่ ให้โพสต์ไว้ที่ข้อความได้เลยหลวงพ่อจะเข้าดู แต่แทบทุกวันอะแต่เป็นครั้งใดที่ว่างถ้าหากว่าไม่เห็นขึ้นไลน์ขึ้นโพสต์เนี่ยแสดงว่ามีกิจนิมนต์หรือว่าก็เอาไปช่วยงานของทางวัดนะก็จะไม่ได้ออกมามาโพสต์ คือถ้าปกติถ้าอยู่ก็จะโพสต์ทุกวันเพราะว่ามันมี มุมมองธรรมะนี่มีเยอะแยะมากเลยนะสามารถพูดไปได้ตั้งแต่นี้ไปจนตายก็ยังไม่หมดอ่ะมันก็มันเป็นเรื่อง เรื่องที่เอ่อมีเขาเรียกว่ามันมี มีวิถีของมันอ่ะเยอะแยะนะมีมุมมองมีเอ่อที่จะมาเล่าเนี่ยเยอะแยะมากเนี่ยแล้วแต่ว่ามุมจะขนาดไหนคราวนี้ สำหรับผู้ที่จะจะได้ให้ผลเต็มที่เนี่ยหลวงพ่อก็จะ อยากจะให้สอบถามมาก่อนว่าจะอยู่ยังไงแล้วก็ถ้าอยากได้ไอ้ที่ว่าจะปฏิบัติจากเต็มที่นี่ต้องมาต้องมาคุยกันเพราะว่า สิ่งที่หลวงพ่อเล่าไว้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็น มันเป็นธรรมะที่เป็นกลางๆเนี่ย ไม่สามารถที่ ที่จะไประบุว่าไอ้คุณต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้อย่างชัดเจนคุณจะฟังแล้วเอาไปปฏิบัติก็ได้แต่ว่าคุณจะ ไม่หายสงสัย มันจึงจำเป็นจะต้องมี ครูบาอาจารย์ในการให้คำปรึกษากับคุณด้วยนะถ้าหากว่า คุณอยากปฏิบัติกันอยากจะให้มันบรรลุธรรมได้จริงๆหรือปฏิบัติมาแล้วถึงแล้วก็เกิดข้อสงสัยก็โพสต์ขึ้นมาได้เดี๋ยวสักอีกสักหน่อยเดี๋ยวหลวงพ่อจะ เปิดให้ ผู้ที่ผู้ที่สนสนใจเนี่ยอยากจะมาปฏิบัติอยู่กับหลวงพ่อเนี่ยก็เข้ามาได้มาเป็นรายคนเป็นกลุ่มหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าถ้าหากว่าเรามีเป็นกลุ่มอยู่แล้วนะหรือว่าอยากจะปฏิบัติสี่ห้าคนเนี่ยก็นิมนต์หลวงพ่อไปสักห้าวันเจ็ดวันสิบวันอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถจะไปพาไปทำได้ขอให้มันมีที่พักที่อะไรไม่จำเป็นต้องเป็นวัดนะเป็นสถานที่อะไรก็แล้วแต่ละที่ให้สามารถให้หลวงพ่ออยู่ได้สักห้าวันเจ็ดวันก็จะพาทำนะ จะพาทำจากขบวนการมันก็มีขบวนการในการทำแล้วก็มาสอบดูว่าอารมณ์เป็นยังไงว่าคุณเข้าใจยังไงคุณเข้าใจหรือไม่เนี่ยมันจะได้ รู้ทิศทางว่าเออมันทำยังไงได้ สัก สักวันสองวันนี่ก็ยัง ก็ยังได้อยู่แต่ว่ามันจะได้เฉพาะเอ่อ ได้เฉพาะความรู้อ่ะมันจะไม่ได้ลองปฏิบัติมันต้องลองปฏิบัติดูเอ่อมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก ห้าวันเจ็ดวันอะไรประมาณนี้ถึงจะถึงจะพอที่จะ ประเมินประเมินได้ว่าคุณเข้าใจหรือเปล่านะ อันนี้คือวิธีการที่หลวงพ่ออยากจะอยากจะทำนะซึ่ง ปีนี้ก็คิดว่าอยากจะ หาสถานที่หรือว่าใครมีสถานที่ที่ไหนก็แล้วแต่ละก็จะไปไปสอนให้ ในขณะที่ยังมีกำลังอยู่แต่หากว่ากำลังเราหมดแล้วก็จะเปิดเป็นสถานที่ที่ใดที่หนึ่งแล้วก็ให้ไปปฏิบัติใครสนใจก็มาปฏิบัติก็มาปฏิบัตินะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของ อินทรีย์ของแต่ละคนจริงๆว่าคุณอยากจะพ้นทุกข์จริงหรือเปล่า บางทีเนี่ยบางคนอยากจะรู้เฉยๆอยากจะเรียนรู้ว่ามันมันใช่หรือเปล่ามันจริงหรือเปล่าไปเทียบกับไป ดับตำราไปเทียบกับพระไตรปิฎกเอ๊ะไม่ตรงไม่ใช่อะไรกันเนี่ยอันนั้นก็คืออินทรีย์ของคุณนะว่าคุณจะได้ อะไรไหมเพราะว่าคุณก็จะไปยึดติดเอาแต่ไอ้ ที่เขาพูดไว้ในพระไตรปิฎกบางทีก็พูดเอาตามพุทธวจนะอะไรก็ว่ากันไปหรือว่าเอาตามคำของครูบาอาจารย์ของตนที่ ศึกษามานั้นมันแล้วแต่มันแล้วแต่ เขาเรียกว่า อินทรีย์ของของพวกคุณนะว่า คุณจะสามารถที่จะทำความเข้าใจหรือว่าจะ ปฏิบัติได้ขนาดไหนนะ อันนี้ก็อยากจะมาเน้นย้ำสำหรับเป้าหมายของช่องนะก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาต่อไปซึ่งเนื้อหาต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ เอ่ออะไรวิปัสสนาภูมิคือ เอ่อที่ตั้งเอ่อที่ตั้งของการทำวิปัสสนานะซึ่งอันนี้ก็ก็ได้คุยมาบ้างแล้วล่ะแต่ว่าอยากจะเน้นย้ำลงไปในมุมมอง เอ่อของผู้ที่ปฏิบัตินะ แล้วจะให้มันมันเกิดผลได้จริงๆแล้วไอ้ตัวจริงๆมันทำยังไง ไอ้ตัวที่ส่วนใหญ่ที่ เขามาพูดกันอยู่นะมันเป็นเรื่องของ เอ่ออยู่ในจินตนาการนะ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องของการปฏิบัติซึ่งไอ้พวกนั้นมันมีความจำเป็นไม่มีความจำเป็นนะมีความจำเป็นที่จะต้องมาฟังมาทำความเข้าใจ แต่ว่ามันไม่จะมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนนิสัยของจิตจนถึงทำให้มันพ้นทุกข์ได้ ถ้าคุณแค่ฟังแล้วก็คิดเอาฟังแล้วก็คิดเอาแล้วก็ปฏิบัติเล็กน้อยอันนั้นมันก็ยังได้ประโยชน์อยู่แต่ว่ามันไม่สมกับที่ คุณได้มาเจอกับช่องของหลวงพ่อ ไม่ได้เจอกับแต่พุทธศาสนาที่มัน สามารถที่จะปฏิบัติได้จริงอย่างเงี้ยคุณไม่ได้ลองทำดูอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสียโอกาสอย่างมากในการเป็นมนุษย์คุณก็จะเป็น เหมือนกับสัตว์ทั่วไปเกิดขึ้นมาแล้วก็ กินขี้ปีนอน จบแล้วก็ตายไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากความเป็นมนุษย์นะ ก็จะได้มีคุณภาพ ในการเกิดมาเหมือนกษัตริย์ทั่วไป เพราะว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันต้องมาพัฒนาจิตใจได้นะเพื่อจะให้ up level ขึ้นไปเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นอะไรก็ว่า up skill ของจิตขึ้นไปอย่างนี้นะถ้าถ้าใครยังไม่ up skill ยังไม่ได้ up skill อะไรเลยเนี่ยเกิดขึ้นมาก็เหมือนกษัตริย์ทั่วไป